สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับมาพบกับเรือร้านพชรัตน์กันอีกเช่นเคยนะครับ เรือลำนี้นะครับเป็นเรือขนาด 17 ฟุต กว้าง1เมตร50เซนครับสูง 60 เซนนะครับผม เรือลำนี้นะครับเกาะเครื่องยนต์ 30 แรง tohatsu 4 จังหวะนะครับผม พร้อมใช้งานเลย ลำนี้นะครับใช้งบประมาณจบที่ 300,000 บาทนะครับผมเบิกใหม่ทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรือ เทรลเลอร์สแตนเลส เครื่องยนต์ครับชุดพวงมาลัยนะครับ control พร้อมใช้งาน ผมจะพามาดูเรือตัวเรือกันอีกทีนะครับ ครับเริ่มตั้งแต่ส่วนหัวนะครับส่วนหัวลำนี้นะครับส่วนหัวของเรือลำนี้จะเป็นห้องสมอด้านหัวเรือนะครับ ที่เก็บของกว้างขวางนะครับผม ถัดมานะครับจะเป็นป้อม control นะครับ พร้อมกับชุดพวงมาลัย นี่นะครับ ด้านล่างนี้สามารถเก็บของเก็บถังน้ำมันขนาด 24 ลิตรได้นะครับ ต่อมาจะเป็นห้องขังเหยื่อนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ท่อเฟกครับของทางลูกค้าครับที่ต่อใส่ของเครื่องยนต์มาเหลือครับเลยเก็บไว้ให้ลูกค้าครับ ห้องขังเหยื่อเราสามารถเลือกได้นะครับก็จะเป็นห้องขังเหยื่อธรรมดาหรือว่าจะเป็นห้องขังเหยื่อแบบเรือญี่ปุ่นนะครับ ออกแบบได้ตามความต้องการใช้งานเลยครับ ตัดไปที่ส่วนท้ายเรือนะครับจะเป็นห้องเก็บของนะครับ ตรงนี้นะครับก็สามารถออกแบบได้เหมือนกันครับว่าจะทำเป็นที่วางแบตเตอรี่ในส่วนไหนผมจะทำการล็อกไว้ให้นะครับเหมือนทางฝั่งด้านนู้นครับ ผมทำที่ล็อกแบตเตอรี่ไว้ให้นะครับส่วนถังน้ำมันก็เลือกวางได้ตามใจชอบเลยนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนั้นครับจะเป็นปั๊มน้ำนะครับผม ที่ร้านนะครับตอนนี้รับติดตั้งเรือพร้อมชุดสแตนเลสเทเลอร์เครื่องยนต์นะครับผมพร้อมจบที่เดียวเลยนะครับผม ที่ร้านพชรัตน์ไฟร์เบอร์กล๊าสนะครับผม นี่ครับ เครื่องยนต์เบิกใหม่ 30 แรง tohatsu เป็นพิมพ์ไฟฟ้านะครับผม4 จังหวะ เบ็ดเสร็จนะครับเรือลำนี้นะครับจบที่ 300,000 บาทครับ หากใครสนใจนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่ 095-545-7222 เบียร์ได้เลยนะครับผม เรือลำนี้ครับเป็นเรือขนาด 17 ฟุต กว้าง1เมตร50เซน สูง 60 เซนนะครับผม นี่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop.